เงินแต่ละเดือนเนี่ยยังจะแทบไม่พอใช้ ยังจะให้มาคิดวางแผนเกษียณอีกเหรอทำไมชีวิตมันยากขนาดนี้ สรุปแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยยังจำเป็นต้องวางแผนเกษียณอยู่ไหม เมื่อก่อนนะครับถ้าเรานึกถึงเรื่องการเกษียณเนี่ยเราอาจจะนึกว่าอ่ะอายุ หกสิบ ใช่ไหมครับหลังจากเกษียณปุ๊บเราก็จะใช้เงินที่เราเก็บสะสมมาไปเรื่อยๆ จนวันสุดท้ายของชีวิต แต่ปัจจุบันเชื่อไหมครับทุกคนว่าตอนนี้อายุเกษียณของคนเนี่ยมันสั้นลงไปเยอะแล้วนะ บางคนถูก lay off ถูกไล่ออกจากงานตอนอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ หรือบางคน สี่สิบ ก็ไม่มีงานแล้วก็มี ดังนั้นย้ำตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนการวางแผนเกษียณยังคงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเรามีการตระเตรียมเงินไว้มีการวางแผนไว้ครับถึงวันถึงอายุที่เราต้องเกษียณแล้วจริงๆอ่ะเราอาจจะเลือกที่จะทำงานต่อก็ได้ หรือจะหยุดทำงานก็ได้ มันสำคัญมากๆ ย้ำเลยว่าทุกคนต้องวางแผนนะ โดยเฉพาะรู้ไหมถ้าคนที่ฟังวันนี้เป็น new jobber เพิ่งเริ่มทำงานอายุ ยี่สิบห้า นะครับขอแค่เก็บเงินเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับและลงทุนต่อเนื่องไปจนถึงอายุ หกสิบ นะครับได้ผลตอบแทนเฉลี่ยยาวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะรู้ไหมครับว่าปลายทางเนี่ยเราจะมีเงินถึง เจ็ด ล้านบาทแบบสบายๆเลยนะครับซึ่งเป้าตรงนี้แหละผมคิดว่าทุกคนสามารถไปถึงได้ เพียงแต่ว่าต้องอาศัยการวางแผนและวินัยในการทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆดังนั้นสุดท้ายคำตอบฟันธงเลยครับคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามยังจำเป็นต้องวางแผนเกษียณอยู่ครับและถ้าจะดียิ่งวางแผนเร็ว ยิ่งไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นนะครับวันนี้ทุกคนวางแผนเกษียณกันตอนอายุเท่าไหร่พิมพ์มาแชร์บอกหน่อยนะครับ